สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้ ไส้กรอกอีสานเด้อพี่น้องเด้อไส้กรอกบ้านเฮา ไส้กรอกร้อยเอ็ดอีสานร้อยเอ็ดพี่น้องมาขายอันนี้ไง ขิงดองดองเองเนี่ยจะเป็นไดบ่ลองมากันอันนี้เขาแถมมาให้นี่สีผู้อองตอง มาพี่น้องมาบ่หลายอย่างที่ขั้นสาม พ่อน้องออมนำทุกคนเนาะ คำแรกโอ้น้ำลายแตก อืม อืม อะไรมันแซ่บครับ นัวครับ อืม อืม อืมผักกาด แซ่บ ขาดบ่ได้ต้องกิน ไส้กรอก มันสั่นเลี่ยน อืม อืมดอกเอง อืม มาเสียนผมไปดองเอง อืม นี่ก่อนอืม ขิง อืม ดองเองก็แซ่บ สุบเลย อืม แซ่บ อืม อืม วุ้นเส้นล้วนๆ อืม ครับ อืม อืม เผ็ดอันนี้เผ็ดขนาดนี้ ยอด อืม เผ็ด อืม จำ ตากล้องก็ หิว อืม เอาให้ตากล้องพี่น้อง ตากล้องตากล้องให้ซ่องห้องจอกๆนะ เออ เอาให้ตากล้องเสียน เพราะว่า นำมาเนี่ยคำสุดท้าย แม่น้องออมตายให้ซ่องห้อง เนาะ เดี๋ยวพอลองเอากินน้ำเลยพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้อง ไส้กรอกอีสานไหมน้ำเมาน้ำเมาน้ำเมา อยู่เขาแห้งอยู่กับหม่องบาดเนี่ย แม่ว่ามาท้ายให้ หิวข้าวก็เลยแบ่งให้เซียน ที่ขอบ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่วงนี้พ่อน้องออมบ่ได้เฮ็ดในกินสู่พี่พี่น้องมึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า พ่อน้องออมก็เข้ากะเลิกงานก็มาค่ำก็ไปเลยนั่งกินมึงจังซี่ก่อน เดี๋ยวเข้ากะ ดึกเจอกันครับผม เอาพี่น้องอีพี่นางเจอกันใหม่เด้อครับผม จังมาเบิ่งกันว่าพ่อน้องออมสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยามมื้อเย็นก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยฮ้อนจน บ่มีหม้องอยู่ เอาพี่น้องอีพี่นางเจอกันไหมครับผมอีพี่นี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับปังๆทุกช่องสวัสดีครับ